วันที่ 23 ตุลาคม 2568 ควันหลงหลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศแต่งตั้งแอนโทนี ฮัดสัน กุนซือชาวอังกฤษเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่ ต่อจากมาซาทาดะ อิชิอิอย่างเป็นทางการ เบื้องต้น แอนโทนี ฮัดสัน ที่เคยเป็นกุนซือ BG ปทุมยูไนเต็ด และประธานพัฒนาเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ตั้งเป้าหมายว่าจะพาทีมชาติไทยเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ให้ได้ ในอีก 2 นัดที่เหลือของรอบคัดเลือกรอบ 3 กลุ่มดี นอกจากนี้ แอนโทนี ฮัดสัน ยังประกาศว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพปีหน้าต้องเป็นแชมป์เท่านั้น และจะร่วมพัฒนาฟุตบอลไทยเพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุด นั่นคือการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในอนาคต ทั้งนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เผยว่ายังไม่ปิดโอกาสในการเรียกนักเตะประสบการณ์สูงมาติดทีมชาติไทย ทำให้สรรวัชญ์ เดชมิตร อดีตกองกลางทีมชาติไทย จากสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ออกมาคอมเมนต์ที่เป็นกระแสบนโลกโซเชียลทันที ด้านแคมป์สรรวัชญ์ เดชมิตร วัย 36 ปี ที่เคยเล่นทีมชาติไทยในระหว่างปี 2013 ถึง 2023 คอมเมนต์ถึงทีมชาติไทยยุคแอนโทนี ฮัดสันว่า สรรวัชญ์ มิก้า เอกชัย สุมัญญา ลีซอพร้อม ครับ จากนั้นลีซอ ธีรเทพวิโนทัย อดีตดาวยิงทีมชาติไทยวัย 40 ปี ที่เล่นให้ทัพช้างศึกในปี 2005 จนถึงปี 2022 ก็แชร์คอมเมนต์ดังกล่าวของแคมป์สรรวัชญ์ พร้อมด้วยข้อความสั้นๆ เป็นการรับมุกว่า พร้อมเลยครับ โปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยมีคิวเปิดบ้านอุ่นเครื่องพบกับสิงคโปร์วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 และบุกไปเยือนศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 นัดที่ 5 วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568